ทีนี้ก็จะว่ากันด้วยทฤษฎีของ risk reward ratio นะครับ ในหนังสือเนี่ยเขาจะเขียนว่า risk reward ratio แต่ผมจะเรียกว่า reward to risk ratio เพราะมันคือเอา reward อย่างเงี้ยไปหารด้วย risk นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า reward to risk ratio เอาง่ายๆนะครับ ถ้าจะคุณจะซื้อหุ้นสักตัวหนึ่ง คุณได้คำนวณความเสี่ยงแล้วหรือยัง ว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนั้น ก็ยกตัวอย่างให้ง่ายๆ เหมือนมีโต๊ะพนันอยู่สี่โต๊ะ ถูกไหมฮะ มีโต๊ะพนันอยู่สี่โต๊ะ สมมุติว่าคุณกำเงินไปเลยนะหนึ่งล้านบาทอ่าหนึ่งล้านบาท ไปที่โต๊ะที่หนึ่งอ่าไปที่โต๊ะที่หนึ่งปรากฏโต๊ะที่หนึ่งเฮ้ยดูแล้ว โอกาสได้เงินคืนมาแปดแสนเอาไหมแปดแสนบาท จากเอาเงินไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านบาท ถูกไหมครับหนึ่งล้านบาท reward ได้มาแค่เนี้ยแปดแสน risk ก็คือเสียเงินหนึ่งล้านบาทไป เพราะฉะนั้น reward หาร risk อันนี้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด อ่าเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะครับ โต๊ะพนันโต๊ะที่สองบอกว่าถ้าคุณกำเงินหนึ่งล้านบาทไป มีโอกาสได้หนึ่งล้านบาทคืนมา <laughs> ฟังแล้วตลกไหมกำเงินหนึ่งล้านบาทไป ได้เงินหนึ่งล้านบาทคืนมา เสมอตัวนะ อย่างเงี้ยเอาไหมหนึ่งล้านหารหนึ่งล้านได้หนึ่งจุดศูนย์อ่าดูไหม ถ้าเป็นโต๊ะที่สามนะครับโต๊ะที่สามบอกกำเงินหนึ่งล้านบาทไป มีโอกาสได้คืนมาสองล้านบาทอ่าสองล้านบาท หารหนึ่งล้านนะ reward to risk เท่ากับสองจุดศูนย์เออ อันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย โต๊ะที่สี่ดูแล้ว เฮ้ยกำเงินไปหนึ่งล้าน มีโอกาสได้กลับคืนมาสามล้านอ่าสามล้าน reward เท่ากับสามล้าน risk ก็คือเสียหนึ่งล้านนั้นไป เท่ากับสามนะ reward to risk ratio เท่ากับสามคุณจะเลือกไปโต๊ะพนันโต๊ะไหนอ่าทุกคนก็ตอบได้หมดแหละ เอาโต๊ะสี่ดีกว่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณ reward to risk ratio อย่างโต๊ะที่หนึ่งได้ ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ย น้อยกว่าหนึ่งจะไปเล่นทำไมอ่ะ นอนอยู่บ้านดีกว่า โต๊ะที่สองเท่ากับหนึ่งเลยกำเงินหนึ่งล้าน ได้คืนมาล้านหนึ่งเหมอเหมอถูกไหมครับจะลงทุนไปทำไม อยู่เฉยๆดีกว่านะ อย่าหาทำถ้าเกิดว่าเท่ากับสองเออ มันก็ดูเหมือนพอได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะในในเชิงของ reward risk ratio มันบอกไม่ค่อยคุ้ม เหมือนกับการเก็บเหรียญสิบหน้ารถสิบล้อ ยังไม่พอใจนะแต่ถ้าเกิดสามโอเคลงทุนได้เลย เพราะฉะนั้น reward to risk ratio เราจะเอามากกว่าสามจริงๆเนี่ยเอามากกว่า สองจุดห้าแถวๆนี้ก็พอแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีวิธีในการคิดอีกว่า เฮ้ย reward ล่ะ เราคำนวณเท่าไหร่ risk ล่ะ คำนวณยังไง เดี๋ยวจะมีวิธีในการคำนวณอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้อยากให้รู้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณได้คำนวณหรือยังว่า reward มันคุ้มไหม คุ้มกับ risk ที่จะเสียไหมนะถ้าคุณไม่ได้คำนวณ คุณอย่าไปซื้อนะครับนะผมบอกแล้วว่าจะซื้อหุ้นทุกครั้งต้องรู้ ห้า อย่างเฮ้ยหนึ่งหุ้นนั้นมันทำอะไร อันที่ สอง เราแบ่งหุ้นนั้นออกมาเป็นหุ้นพื้นฐาน หุ้นเก็งกำไร หุ้นซิ่ง ถูกไหมครับ อันที่ สาม เราวาง เอ็ม เอ็ม แล้วหรือยังว่ามันไว้เป็นหุ้นกองหน้ากองกลางกองหลัง อันที่ สี่ เราคำนวณ reward to risk ratio แล้วหรือยัง และสุดท้ายเราตั้งจุด cut loss แล้วหรือยัง ถ้ามีครบ ห้า ข้อ ยังไงยังไงพอร์ตก็ไม่แตก แต่ถ้ายังทำไม่ครบ ห้า ข้อ อย่าซื้อหุ้นเด็ดขาดนะครับ